กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงก็ได้เดินทางมาหาแม่ปุกอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมนอนหลังที่หวยออก โอ้ยเสียดายแห้งครับผมท่านผู้ชม851ออก852อุ้ยแม่ปุกกับสี่บอกอยู่ได้มันอยู่ทั้งเทิงมันอยู่ทั้งเทิงว่าสั่นถ้าขึ้นไปอีกแต้มหนึ่งเป็น852เขาเต็มเต็มเลยครับผมท่านผู้ชมเอาบ่ว่ากันเนาะครับผมเนาะ ถ้าท่านใดซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับผมถ้าถือเบิดคู่ตัวผิดแต่ตัวท้ายตัวเดียวนี่ถือรางวัลในนั้นครับผมท่านผู้ชมข้างเคียงได้เป็นแสนเลยครับผมท่านผู้ชมงวดนี้แม่พูดว่าฝันดีงวดนี้ละมันสิแตก3ตัวว่าสั่นฝันดีแห้งไปรูปเลขขึ้น อุ้ยรูปไปขึ้นข้ามือเลยครับผมท่านผู้ชมผีผู้เฒ่ามาบอกเนาะครับผมนะว่าให้ไปรูปเอาเดี๋ยวไปฟังเมืองน้ำกันเรื่องเล่าวสิเป็นยังไงตัวเลขสิเป็นตัวใดฟังชัดๆจากปากแม่ปุกพร้อมๆกันเลยครับผมแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ปุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยงวดที่ผ่านมาครับผมท่านผู้ชม โอ้ยผีคุณยายสี่ใส่เป็น
ใส่ป้ายเนาะ
ใส่ป้ายเนาะ โอ
ก็บ่ได้ซื้อขึ้น้ซื้อลงแล้วเนาะแต่ว่ารางวัลข้างเคียงไผซื้อลอตเตอรี่สิถูกบ่จ๊ะ
ย <laughs> แม่นโอ้แม่นอีหลีเนาะ
851ก็แม่นตัวเนาะมันออก 52
เออคันซื้อรางวัลที่หนึ่งไว้นี่มันได้ข้างเคียงได้แม่นบ่ล่ะเนาะโอ้ยก็แม่นถือวัดกูโตผิดแต่ท้ายนี่
แม่น
เพราะว่าเพิ่นให้มา851ครับผม851เลขมันออก852แม่ปุกนี่เป็นคนหนึ่งที่ฝันสำคัญดีๆครับผมเฟือนเข้า3ตัว
เกือบเนาะ
เออเ
เกือบสาม
เที่ยวนี้มันสิเข้า3บ่จ๊ะเพราะว่า
กือบ
ครับ
ฝันได้อีกแหละ
แม่นบ่
แม่นเมื่อคืนนี้วันพระกราบพระแล้วก็นอนคือเก่านั่นล่ะ
เอาเว้าเลยแม่ปุกสั่นเอาเลย
อัน จังว่าฝันบ่หลายก็สะเดิดขึ้นมาเลยน่ะ
ครับ
จักไปไสล่ะบ่ฮู้แต่ว่าไปเที่ยวในงานในหยังนี่จักเขามีงานอิหยังก็บ่ฮู้
อืม
เขาก็ไปแซวกันแต่ว่า มีแม่ใหญ่หนึ่งเขาก็เว้าย่างไปเจ้าของน่ะหูฟังแต่เรื่องเลขหั้นน่ะหมายถึงว่า
ครับ
เขาก็โซกันอยู่เรื่องเลขหั่น บาดนี้มีผู้ชายได้บาดนี้บ่แม่นผู้หญิง
ครับ
ป้าโตผ้าขาวม้าผาดบ่าใส่สูงสีดำสูงหัวหูสีดำ
อืม
คนหุ่นท้วมๆแน่ เพิ่นว่าอีหลาเพิ่นน่ะบ่ต้องไปฟังเขาดอกคันอยากได้ไปเบิ่งหั่นแล้วว่า
เอาไปเบิ่งใส่บัดนี้
อันมันเป็นก้อนหินก้อนบางใหญ่เขาตั้งใส่เก้าอี้จังซี่น่ะมันมีหนึ่งชั้นเทิงจังซี่กับชั้นลุ่มนี่นะมันมีลูกใหญ่กับลูกน้อย
โอ
แล้วบอกให้ไปลูบเอาเลยแล้วว่า
้ โอ้ให้
อืม
ย่างไปไปลูบเอาแล้วว่าหั่นโตไปเอาอยู่หันแล้วว่าบ่ต้องไปฟังเขาดอกแล้วว่า
ไปลูก โอ้
สิให้โศกบ่ก็เลยว่า
ครับ
ย่างไปก็เห็นหินก้อนบางใหญ่คือจังอันลูกนิมิตหั้นน่ะเพิ่นตั้งไว้ชั้นเทิงก่อนก็ไปลูบชั้นเทิงก่อน
อื ม
เพิ่นว่าให้ลูบเอาสิลูบจังได๋น้อก็เลยลองลูบเบิ่ง
อืมครับ
เอามือลูบจังซี่ เลขหันตอนลูบที่แรกมันเห็น898
รูปแรก
แม่นรูปลูกใหญ่นั่น 898 ขึ้นมาเลยเอ้าเพิ่นให้โศกตัวนี้ก็เลยว่า
ขึ้นมาเลย อืม
บาดนี้ ก็จื้อเอาตัวนี้ก็มาลูบตัวทางนี้อีก ลูบอีกลูกน้อยให้มันสิมีสันสองสันมีสองก้อนหินมีสองก้อน
อ๋อ อัน <coughs> สั้นสูงนี่มันจะเป็นก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่ตัวนี้สั่น
สั้นลุ่มนี่จะเป็นก้อนน้อยอ๋อ
ลุ่มนี่ก้อนน้อยแม่นมีสองสันสันใหญ่กับสันลุ่ม
ครับ
ก็ลูบสันเทิงก่อนก็ตกใจดอกลูบแล้วมันหยันสอดมันหยังนะในความคิดเจ้าของ
<laughs>
เขาว่าให้ลูบแล้วพ่อใหญ่นั้นว่าให้ลูบบ่แล้วก็ย่างหนีดอก
ครับ
บ้านนี่ก็ลูบเบิ่งเห็นเลขหัน898 แม่น
898เนาะ
ไปลูบอันลูกก้อนน้อยๆน่ะมันว่าจังได๋หูอยู่บ่32ว่าซั่น
อืม
ขึ้นสองโต
32
เพิ่นให้บนกับล่างบ่
898 ก้อนใหญ่ 898นี่ก้อนอยู่เทิงก้อนใหญ่
แม่นก้อนใหญ่ไปลูบก้อนน้อยน่ะเห็น32
ก้อนน้อย 32
จึงว่า เจ้าของตีเสลกอย่างเดียว
มัน เป็นตัวเลขสีหยังแม่ปุก
สีขาวคือชอล์กนี่ คือเอาชอล์กเขียนนี่
โอ้แต่ว่าหันเห็นชัดเจน
แม่นชัดเจนเลยรูปนี่ เห็นเลย งามขนาดเลขนั่น898ตัวใหญ่นั่น
ครับ
บาดตัวน้อยก็ลูบไปจังซี่เห็นเลข3กับเลข2สิขึ้นเลยนะ
โอ้
ตีเสลกอย่างเดียวทางเนี่ยแต่ว่าบ่ซื้อดอกบางหันยังบ่ซื้อ
แต่ว่าก็มือสำคัญอยู่เลยมือ
บ่ซื้อจักเทื่อ
แม่น
สำคัญอยู่ <laughs> มือสำคัญอยู่ได้บ่ยางไปหยิบเอาเงินบาทตะกี้นั่นที่คุณยายนั่นบอกไปเก็บเอาเห็ดแต่ว่าบ่เห็นเห็ดเห็นแต่เงินเนาะ
เฮ็ดแต่เงินบาทหนึ่งเนาะ
เก็บขึ้นมาก็เข้าเป๊ะเลย
ก็เอาขึ้นมาเบิ่ง มัน 60นะพศอีหยังว่าเบิ่งพศมันก็น่าพศอยู่ทางกลางเงินเลยนะ
แต่ว่า
ค่ะ
ตอนนั้น นี่คือกันเพิ่นว่าให้งวกไปเบิ่งป้าย851ก็บ่ได้ขึ้นได้ลงเนาะมันป้ายก็อยู่สูงอยู่เนาะก็บ่ได้ขึ้น
มันก็ถือว่ามันก็เป็นเลขบนดีๆเนาะ
ก็เลขบนตัวล่ะเนาะของมันอยู่สูง
มันอยู่สูง
อยู่สูง
ก็ซ้ำเพิ่นยกล้อให้นั่นล่ะเพิ่นให้แต่แบบอัน ยกล้อสองล้อออก02นั่นรถนั่นเพิ่นให้ไปขับเอารถนั่น
เออ เออ เออ
แปลบ่เป็น
นี่ว่าเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นยอมรับอีหลีอยู่
แม่นหลุด
งวดนี้ฝันว่าได้ไปรู
หลุดเลย
ลูบเอาเลย
ปก้อนหินว่าซั่น
ลูบก้อนหินว่าซั่น้
โอ
เอางวดนี้เข้าสามตัวเต็มๆ
ออก ออกล่างออกบนเหรอเนาะ
แม่นย่านเทิงๆนี่ย่านเป็นบนทั้งก้อนน้อยย่านเป็นล่าง
แม่น
ครับ
คนที่บอกให้ไปรูปนั่นเป็นคนลักษณะไหนก็แม่ปุก
หุ่นท่วมผู้ชายหุ่นท่วมเฒ่าแล้วล่ะ
อ๋อผู้เฒ่า
ผ้าขาวม้าพาดบ่าใส่สูงหัวโหดสีดำบ่ใส่เสื้อ
ครับ
แล้วว่าบ่ต้องไปฟังเขาแล้วว่าโตมาเอาอยู่นี่นี่แล้วว่าไปลูบเอาโลดแล้วว่า เว้าแล้วเราก็ย่างหนีบ่เราให้โศกบ่
อืม
คันสิไปลูบก็ตื่นอยู่ย้านมันช็อตเจ้าของในความคิดนั่นนะในความฝันนั่น
<laughs> มันหยาดมันสอดอยู่ปานมีไฟที่บ่
ย้านมันช็อต ย้านมีไฟด้วยเราเฮ็ดอีหยังก็เลยไปลูบเบิ่งเห็น898หน่วยใหญ่นั่น
ครับ
บาดอันน้อยเห็น 32คิดว่าบนล่างให้โศกบ่
ครับ เขียนในแอดมินเฮาเขียน
โชคใหญ่ล่ะครับโชคใหญ่ล่ะ
เพิ่นสิให้เขาสามโตบ่จ้ะ
บ่แน่ครับ งวดนึงหันมันผิดแต้มเดียวเนาะ3ตัวเนาะ
แม่น
งวดนี้อาจจะเข้าเป๊ะก็ได้
คันลดก็ลดแน่เด้อบางหันก็ยังลดยังขึ้น897ก็ได้
โอ้จังซั่นบ่
จากแม่นเพราะว่า
897
898เนาะเป็น897ก็ได้
ครับผม
798ก็ได้เฮาลดลงแน่เพื่อ
เพื่อไว้นำ
เที่ยวนั้นมันยังลดแต้มขึ้นแต้ม แล้วเทื่อก็ตรงๆ
ครับอ่ะครับผมท่านผู้ชม 898กับ32ไผมากะเตรียมเอาสมุดปากกามาจดไว้ครับผมแต่ว่าท่านใดแคปหน้าจอเป็นบ่ต้องเตรียมสมุดปากกาครับผมเตรียมแคปเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงให้มีของเฮาเขียนใส่กระดาษให้พี่น้องในแคปหน้าจอแม่ปุกเพิ่นจะค้นยกให้เนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งตัวเลขนำกันครับผม ท่านผู้ชมตัวเลขของแม่ปุกเนาะครับผมเนาะอุ้ยยอมรับอยู่ครับผมเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นอีหลีครับผมงวดที่ผ่านมาก็ยังแม่ปุกเว้าล่ะครับผม851เนาะครับผมเนาะถ้าผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะมันตรงกันเป๊ะเบิดกูตัวนี่ถือรางวัลได้นั่นครับผมถือรางวัลข้างเคียงได้เป็นแสนผมเด้ แต่ว่าคันเลข3ตัวเนาะผู้ใดซื้อขึ้นอีกแต้มหนึ่ง851 852ถือ3ตัวตรงๆเต็มๆเลยงวดนี้คือกันครับผมท่านผู้ชมแม่ปุกว่างวดนึงหันบ่เข้า3ตัวตรงปานใดงวดอาจจะได้3ตัวตรงๆก็ได้แต่ว่าแม่ปุกว่า มันขึ้นจนสิเบิดแล้วเนาะ898 899หรือ897แม่ปุกให้ถอยลงมาครับผมเป็น897กับ32เนาะครับผมเนาะมีคล้ายๆว่า ผู้ชายร่างใหญ่ๆดำๆครับผมเป็นผู้เฒ่าโบราณ ใส่กางเกงสีดำให้ไปลูบเอาว่าซั่นบ่ต้องไปฟังคนอื่นว่าซั่นมาลูบเอาอยู่นี่โลดเจ้าน่ะบ่ได้ยากมาลูบมันสิขึ้นโลดปรากฏว่าแม่ปุกไปลูบลูกใหญ่ครับผมอยู่ข้างบนขึ้น898ลูบลูกน้อยอยู่ข้างล่างครับผมขึ้น32ได้ทั้งล่างทั้งบนเลยครับผมท่านผู้ชม ตัว897แม่ปุกบอกว่าซื้อกันไว้นำในเด้อเพราะว่ามันเคยขึ้นแต้มลงแต้มว่าซั่นเอาไปมาก็ลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับผมเนาะท่านใดแคปเป็นก็แคปครับผมท่านใดแคปบ่เป็นก็เอาสมุดปากกามาจดไว้เนาะครับผมเนาะสุดท้ายนี่ท่านใดมาชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนครับผมซื้อ89832ให้ถึง3ตัวตรงๆ2ตัวจังๆเนาะครับผมเนาะได้มีเงินมีคำกันสุขสุขคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายสีผึ้งน้องช้างผู้ใดได้ไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผมขอบคุณหลายๆครับแม่ปูขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาทก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้ง่าช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา